มันอยู่ที่เหล็กเรากอด้วย ถ้าเหล็กเรากอออกตามรอบ มันก็จะนิ่ง แต่ถ้าเหล็กเราไปกอแบบปีนเกลียวกันอ่ะ มันก็จะอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้6 มิลเต็ม
ผมมันเต็ม
เนี่ย ถ้าตัวไหนมันได้ แล้วตัวไหนไม่ได้ เราจะมาไปปรับเครื่องอยู่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปเลยครับ
ไม่นะครับ
<laughs>
ขอให้มันลง
ครับ
ก็พอ
ใช่ครับ
เวลาเราเข้าไป กลับ
น่ะมันอยู่ในรอบเหล็กถ้ารอบเหล็กมันโอเคมันก็ได้อยู่ครับ เนี่ย มันก็ยังได้มา แต่บางตัวมันจะอ้านิดนึงต้องปล่อยมันแล้วแหละครับ เนี่ย มันอ้าเงี้ยมันต้องปล่อยมันแล้วแหละครับ
ที่เหล็ก
ครับ เหล็กรอบมัน น่ะตัวนั้นมันได้